สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะมากรีดยางให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กรีดยางแบบถูกวิธี เฮ็ดแบบใดจ้ะ แล้วก็ให้น้ำยางหลายพร้อมเนาะจ้ะเนาะ บ่เสียหน้ายางพร้อมจ้ะ ตามไปรับชมกันเลยจ้า จ้ะ
การเริ่มต้น
เนี่ยจ้ะ สำหรับอันคนเปิดใหม่เนาะจ้ะ ก็ต้องลอกหน้ายางตัวนี้ออกนะจ้ะ มา จัดการเลย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลอกหน้ายางออกก่อนเนาะจ้ะ จะได้เหลียวเห็นนะคะเนาะ เบิ่งใกล้ๆเลยจ้ะ การดึงกระตุกข้อมือนำเด้อจ้ะ น้ำยางไหลเลยจ้ะ จ้ะ เก็บอันนี้ขึ้นมาเบิ่งนะจ๊ะนะ จะเห็นเปลือกทรายเนาะจ้ะ เปลือกทรายกับเปลือกใสๆนั่น เอาฮอดแค่หมดเปลือกทรายก็พอเนาะจ้ะเนาะ เอาแค่หมดเปลือกทรายแล้วก็
สีขาวๆจักหน่อย
เห็นสีขาวๆจักหน้อยจ้ะ แล้วอย่ากินอันขาวเข้าไปลึกจ้ะ เพราะว่ามันจะฮอดแกนเนาะค่ะเนาะ ระวังเอาเด้อจ้ะ เปิดกรีดใหม่เถอะ ให้ระวังเอาจ้ะ ไปต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สามกันเลยจ้ะ ดึงสไลด์โค้งเด้อจ้ะ ดึงสไลด์โค้งออกมาหาตัวเฮาเนาะจ้ะ บ่ให้ดึงบิดไปทางขวา บ่ให้ดึงบิดไปทางซ้ายจ้ะ มันจะเข้าแกนเนาะ คันดึงบิดไปทางขวาจะเข้าแกนเลยเด้อจ้ะ แล้วบ่ต้องตะแคงมีดเลยจ้ะ ตั้งมีดให้ตรงค่ะ ตอกลิ้นก็จะตอกเข้าลึกเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันฮอดแกน <laughs> ลอกออกมาจ้ะ ดึงสไลด์โค้งไปเลยเด้อจ้ะ ดึงตรงออกไปค่ะ ดึงตรงออกไป บ่ต้องดึงอ้อมต้นนะคะ จังหวะการดึงค่ะ ดึงสไลด์โค้งออกไปหาอกตัวเองเด้อจ้ะ สิบ่กินแกนเลยเด้อค่ะ สวยงามค่ะต้นนี้ค่ะ น้ำยางก็ไหลดีจ้ะ ถ้ากรีดกินแกนน่ะ น้ำเลี้ยงต้นจะออกมาจ้ะ ต้นยางเฮาจะโทรมจ้ะ ไหลดีไหลไวจ้ะ เพราะว่าต้นยางมันสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาไปขายน้ำยางเนาะจ้ะ ยางเฮาสมบูรณ์แล้ว เฮาไปขายเป็นน้ำยาง ในน้ำยาง 100 โล ถ้าเฮาได้ 38 เปอร์เซ็นต์ เฮาก็จะได้น้ำยางเป็น 38 โล อยู่ในน้ำยาง 100 โลเนาะจ้ะ แล้วถ้าคนที่กรีดกินแกนเด้อค่ะ จะได้แค่ 25 เปอร์เซ็นต์ 26 เปอร์เซ็นต์จ้ะ เพราะว่าต้นยางอ่อนแอจ้ะ ต้นยางบ่ผลิตน้ำยางได้เต็มที่เนาะจ้ะ ในน้ำยาง 100 โล จะได้แค่ 25 26 โลเนาะจ้ะ เสียเวลากรีด เสียเวลาเป็นปี เป็นอันนั้นของเฮาเนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นบ่ต้องกรีดกินแกนแล้วค่ะ ดีที่สุดจ้ะ นะคะ สวนยาง ถ้าขายเป็นยาง ยางก้อนถ้วยเนาะจ้ะ ยางเฮาก็จะบ่ลดจ้ะ เนื้อยางก็จะแข็งจ้ะ น้ำยางข้นค่ะ จกไว้ข้ามคืนน้ำยางก็บ่ลดเนาะค่ะเนาะ บ่คือซุมที่กรีดกินแกนค่ะ น้ำเลี้ยงต้นออกมาหลายค่ะ น้ำยางก็ย้อยถิ่มไปค่ะ น้ำหนักก็ลดหลายจ้ะ จ้ะ ต้นนี้ก็สองถ้วยแล้วจ้ะ อันนี้ 2 มีดจ้ะ 2 มีดก็จะเต็มปูแล้วจ้ะ อันนี้หน้าข้างบนนะคะ ข้างล่างนะจ้ะ นี่ หน้ายางเฮากรีดแบบบ่กินแกนเลยจ้ะ หน้ายางสวยค่ะ กรีดบ่ต้องกินแกนจ้ะ ข้างล่างก็ 2 มีดจ้ะ เนี่ย หยอดน้ำกรดไปแล้วจ้ะ ท่วมในยางเลยจ้ะ หน้าก็บ่กว้างนะคะ ต้นนี้กรีดสองหน้าเนาะจ้ะ อันนี้หน้าข้างบนจ้ะ น้ำยางก็ได้พอสมควรอยู่จ้ะ เพราะว่าเฮากรีดแบบเนี่ย อันนี้หน้าเก่าเขานะจ้ะ อันนี้หน้าเก่าจ้ะ บ่กินแกนนะคะ ลงไปฮอดจนพื้นค่ะ ต้นนี้มีสองถ้วยนะจ้ะ อันได้หลายเติบค่ะ กรีดแบบบ่กินแกนค่ะ ต้นยางจะบ่โทรมจ้ะ ถึงจะต้นบ่ใหญ่แต่ก็ให้น้ำดีค่ะ สุขภาพดีจ้ะ อันนี้คือข้างบนจ้ะ ต้นนี้มีสองถ้วยเนาะจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะเนี่ย <laughs> เนี่ย มีดเดียวเด้อจ้ะนี่ ฮอดก้นกระปูเลยจ้ะ มีดเดียวเต็มถ้วยเลยจ้ะ น้ำยางข้นจ้ะ กรีดบ่ฮอดแก่นเนาะจ้ะ ถ้ากรีดฮอดแก่นฮอดอันนั้นมันก็สิเป็นน้ำจงเลงเนาะจ้ะ น้ำเลี้ยงต้นออกมาเนาะจ้ะ บ่ดีสำหรับต้นยางเด้อจ้ะ กรีดแบบถูกวิธีค่ะ ต้นยางก็สุขภาพดีจ้ะ น้ำยางออกเยอะจ้ะ ถือว่าเยอะจ้ะ อันนี้ เพราะว่ายางแค่ประมาณ 10 ปีจ้ะ น้ำยางออกท่วมในยางเลยจ้ะ น้ำยางก็ข้นนำจ้ะ ออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยค่ะ จ้ะ ยางข้น ยางข้น ดีมากเลยจ้ะ ใส่หลายนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่ายางมันหลายค่ะ อันนี้มีดเดียวเด้อค่ะ อันนี้โป๊ะ 8 บาทเด้อจ้ะ น้ำยางค่ะ ออกเยอะมากค่ะ ท่วมในยางเลยจ้ะ ข้นเลยจ้ะ จ้ะ กรีดแบบถูกวิธีจ้ะ จะบ่กินแกนจ้ะ บ่กินแกนจ้ะ หน้ายางสวยมากเลยจ้ะ หน้ายางเฮาก็บ่มีอิหยังมาทาเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวจ้ะ ไม่ต้องทาอะไรค่ะ ใส่ปุ๋ยกับน้ำหมักชีวภาพจ้ะ อันนี้ยางต้นน้อยนะจ๊ะ ถือว่าได้หลายนะจ๊ะ ท่วมในยางเลยจ้ะ จ้ะ ข้นเลยจ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า คลิปเย็นจิตประภาศรีเด้อจ้ะ